อินดิโกเกะ
เอ้ยแต่ว่าสาวที่พี่จะทำนี่คือโสดทุกคนนะยี่สิบอะ
อุ้ย
แก๊งหญิงผมว่า
โอ้โห
โสดทุกคนอะ คัดแต่คนโสด
ให้ผมเข้าได้ไหมพี่ผมโสดเหมือนกัน
เอาง่ายคือปอกลอกอะคือเซ็ตปอกลอกอะ อย่างแรกคือต้องมีเอ่อเป็น เอส ซี บี ก่อนแล้วกันเอ่อแบบต่ำๆมาเป็น เอส ซี บี ก่อนบัตร เอส ซี บี ก่อน
โอ้ยฮะ
เอ็กซ์ ซี บี Prime
เออ
ก็วินดอมอะไรเงี้ยเดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยไปอยู่ด้วยเลยถ้าดูแลดูแลได้อะ
โอ้โห
โอ้โห
เย่
หนึ่งสี่หก
เดี๋ยวเจอหน้าสเตนอีกปะ อุ้ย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  ไอ้น้องชาย เข้ามาดิน้อง อยู่น้องดีกว่าสบายใจน้องๆน้องๆรักเราเราก็รักน้องๆ สบายใจสบายกาย เน่ เอางี้มึงดูตัวอย่างก่อนไหมมึงดูตัวอย่างก่อนไหม วันก่อนอ่ะมึงได้เห็นไปแล้วนี่น้องชาย ขึ้นแกงนะมาขึ้นแกงนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทั้งหลาย มาขึ้นแกงนะหนุ่มๆ มึงเข้ามาโดนไอ้เหี้ยนั่นหม่ำหน่อยดิไอ้หมึกอะลูกลูกลูกพี่มึงอะไอ้โทนี่ลูกพี่มึงอะ <laughs> ลูกพี่มึงอะไอ้โทนี่ ไอ้หมึกอะลูกพี่มึงอะไอ้หมึกอะลูกพี่มึงอะ <laughs> ใช่ป่ะไอ้หมึกลูกพี่มึงป่ะน้องใช่ป่ะ
สามเว้ย
เฮ้ย
Man twenty twenty-three Four minutes coming up สี่ล้านเว้ย Huh Yeah Don't play with me Can be fucked with
Hey, sucks boy, let's
Yeah
อ้าโอ้กูโดนผู้ หญิงตีเย้ย
Big rack nigga no cap Yeah made two hundred thousand ภายในวันเดียว
คุย
Yeah ใช้ชีวิต yeah I'm just staying fair กูบอกไปแล้วว่าทางที่เดินกูไม่มีวัน
เหี้ยแทรกเป็นได้ไงวะ
เอ้ย
ชิล
กูคือ one mil ทำหนึ่งล้านภายในวันเดียวสองแสนกูเสียกับเสื้อห้าหมื่นกูเอาไปเที่ยว
เฮ้ยคืออะไรเนี่ยน้อง
ไม่เฟี้ยวรองเท้า
ไอ้เหี้ยกูสนับบวกห้านะเว้ย
เบี้ยวใช่พวกมึง ได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ตัวจริงใจมึงฟอและชีวิตจริงพวกกูนั้นบอมึงหวังให้กูนั้นฟอกูอยู่กับบ้าน Airbnb เงินพวกกูมีเป็นกอง And all the people sleeping on me บอกมัน
อู้ เหี้ยน้องผู้หญิงตีอะไรอ่ะเขาเรียกกูทำไมวะเป็นอะไรอ่ะอู้
Yeah.
อย่าเอาแต่นอน
ก่อนที่กูจะนอนเอาเงินมากองวางเพื่อนกูทิ้งรอยเท้าไว้ให้มึงมองให้พวกมึงลองตาม Yeah I been broke ไม่มีแดกกันมาลองทำกูยังเป็นคนเดิมที่มันเคยโดนเมินเคยโดนมองข้ามมึงบอกกูไม่เอาไหนกูไล่มึงกลับไปทบทวนกูไม่ต้องการรับสายโทรศัพท์เพราะว่ามันรบกวน
เหี้ย งงว่ะ นี่นี่เอางี้เอางี้เดี๋ยว
ส่วนผสมกันครบ
เดี๋ยวหาสาวสเปคประมาณนี้ดีกว่าแป๊บนึง
ลุงเพื่อนมึงนั้นกลับกันมาจากไหนไปเรียกมาพบด่วน
เดี๋ยวนึกก่อนขอนึกขอนึกชื่อก่อน
กูอยากจะรบกวนให้พวกมึงกลับไปทบทวนสิ่งที่มึงแคปในแรปกูว่าพวกมึง่มีครบถ้วน
เอ อกูจำชื่อเขาไม่ได้ว่ะต้องถ่ายบุ๊กว่ะ
บอยกินแม่งยังอบอวน
ต้องถ่ายบุ๊กว่ะ
ทุกครั้งที่อยู่ในสตูกูดูคนเดียวจนหมดมวนกูเป็นผู้ชายประเภทที่เปย์ผู้หญิงจนหมดตัว
รับหมดนะครับผม เพศทรงเพศสามเพศสี่เพศห้ารับหมดนะครับ
แต่ถ้าอีดอกนั้นหลอกกูเธอโดนปลดชัวร์บนคอกู วี วี คริสตัลเคลียร์เพชรมึงโคตรมัวมึงบอกว่ามึงมีเงินไอ้ห่ามึงโคตรมั่ว
โทษคนอื่นไปทั่วแต่พวกมึงเลือก
อ่าไอสัตว์ เอางี้ มึงไม่ได้เป็นพระนะ น้อง ไม่ใช่พระกูก็ตบนะกูบอกก่อนนะถ้าไม่ใช่พระกูตบนะ หัวกำลังเนียนด้วยตอนเนี้ย หัวกำลังลั่นด้วยตอนเนี้ยไม่ใช่พระกูตบหมดนะบอกก่อนนะ
เลือกที่จะไม่โทษตัวเองกูเคยพกปืนในกระเป๋าอีกข้างหนึ่งเงินสดในกางเกงและได้โปรดอย่ากวนตีนกูกูไม่ได้เป็นกันเองกูให้พวกมึงดูเงินที่พวกกูเอามาเอง
หยอกหยอกหยอกน้องหยอกเล่นหยอกเล่น มึงเคยโดนนี่ปะ เดี๋ยวกูจะเอาผ้าผ้าห่มอ่ะกูจะเอาผ้าห่มอ่ะไปห่มหัวมึงอ่ะแล้วกูจะดึงกระชากอ่ะ
เหมือนกับฝาแฝด
มึงยังไม่เคยโดนมึงยังไม่เคยโดนน้องถ้ามึงบวชถ้ามึงบวชกับกูนะมึงโดนแน่
หาแค่
กูจะเอาผ้าห่มอ่ะ
ไล่แม่มึงกลับไปหาแขกในมือกูเต็มไปด้วยแคชได้ข่าวว่าพ่อมึงดาวแบดกูรู้ตั้งแต่แรกว่าเฮียเวลีบาแดเงินกูมันเพื่อเร็วน้องๆยังบอกพี่เจคือฟาวแท้ I got a play cool มันดูเหมือนว่ากูฟาวนะทุกวันกูตื่นมาพอเพื่อเงินมึงถามกูสาวแท้และนี่คือ
ไปห่มหัวมึงอ่ะแล้วกูจะดึงอ่ะ เฮ้ ย สวย เอ้ย นี่ไอ้ไอ้บุ๊กเห็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดึงคณะนั้นมาให้หมดเลยเอ็มมงเอมมี่อะไรเงี้ยน้องเห็นปะเดี๋ยวเอาเอมมี่มาก่อนเลยเอาให้แบบเอาให้พวกมึงหิวอ่ะหิวอ่ะ บิกินี่อ่ะบิกินี่อ่ะ
น้ำมันทางวันเหมือนกูทำงานธนาคารไหม
เอางี้มึงไป spoil เดี๋ยวน้องมึงไปบอกพวกมันเดี๋ยวว่าเอมมี่เป็นไงบอกมาเดี๋ยวมึงไปบอกไอ้ไอ้พวกไอ้พวกหิวอะไอ้เหี้ยโทไอ้ตัวหิวอะ
You don't want no problem และถ้ามึงล้ำเส้น boy you know I fuck 'em กูไม่ได้พูดเล่น yeah I'm the one who can't stop 'em
Bitch you can't stop me ไม่มีทางที่จะหยุดกูพวกกูเคมอีก big team ทำให้พวกมึงต้องหยุดดูกูแค่ไม่มีเงินในกระเป๋าแต่ตอนนี้โคตรฟูข้างถนนต้องใช้ชีวิตยังไงมึงไม่มีทางรู้
อ่า yeah มึงไม่เคยรู้หรอกและมึงไม่เคยป้องกันตัวเองพวกกูดูออกสักวันมึงคงเห็นหน้ากูอยู่บนบิลบอร์ดและกูไม่คุยกับลูกกะลีกูซัดมันปลิวออก
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ฮะ
เหี้ยจริงเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยมาตั้งแต่แรกอะนะไอ้เหี้ยโทนี่เนี่ย
คุยกับลูกกะลีกูซัดมันปลิวออกพวกมึงจุกจิก
นะ ตั้งแต่มันมาเดินงองแงกงองแงกอยู่กับผมสี่คนนะไอ้เหี้ยเนี่ยที่เฟิร์กไปตามอะ
มึงเป็นสิวหรอก Yeah.
แจ็คผมมีลูกผมและเพื่อนคนหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่ก็เดิน <laughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> ไปขอไอ้บุ๊กด้วยบุ๊กแม่งได้คนเดียวน่ะ วันศุกร์นี้เดี๋ยวได้คัดเดี๋ยววันศุกร์เนี้ย <laughs> เอางี้เดี๋ยวพี่เปิดดูอ่ะน้องเอาตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างอ่ะ เอาแค่นี้พอเอาไปแค่นี้พอไปหานามสกุลไก่เฮียบุ๊กเอามึงเอาไปแค่ชื่อนี้พอ ไปหานามสกุลไก่บุ๊กเอา ความฝันกูจะเป็นจริงละฮาเลม <coughs> ฮะฮะ กินอะไรบนเหนือนะพี่ โทษทีครับเมื่อกี้กินอะไรดังไปหน่อย เอ้ยน้องเขาขึ้นแกงกันวันนี้มึงยังไงไหนบุ๊กไอ้เหี้ยเนี่ยเอา ไอ้นี่ตั้งแต่แม่งได้คอมใหม่แม่งลั่นที่อื่นเลยเว้ยอ้าว ไม่ใช่น้องไอ้บุ๊กมึงนี่ตัวหนีเลยนะเนี่ยนะเอาอีกแล้วมึงไปอะไรอีกไปอะไรกับสาวอีกน้อง ลูกเขามีพ่อมีแม่เว้ย เออจริงมีแต่มึงเนี่ยแหละน้องใช่ไหมเช็ด ตีผมทำไมครับ
อะ
อุ้ย
อะ
เอเกตเห็นได้วะเอเกตอะสรุปได้ยัง มีเอเกตขายไหมครับคนสวย
ไม่ไม่มีครับ
โอ้ คนสวยนะเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวครับ
แล้วมียังครับแล้วมียัง
ฮะ มีใครครับ
มียังครับ มียังครับมียัง
ยังครับยัง
อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ โอนยี่สิบเจ็ดเลยพี่เฟิร์นนะครับ
น้ำชาพี่
น้ำชาเหรอครับ
ใช่
มียังครับมียัง
มีอะไรพี่
อ้าวมีนั่นแหละ
ไม่มีพี่
ชัวร์นะสองคนเลยเหรอ
ไม่มีตังค์พี่
อ้าวแล้วแฟนมีไหม
ไม่มีพี่
สองคนเลยไหมครับ แพ็คคู่เลยไหม
ใช่พี่
ใช่ครับ
มีหนุ่มมาจีบบ้างไหมช่วงนี้
ก็ก็มีบ้างครับ
อืม อันนี้เราอยู่พิกัดลับกันหรือเปล่าครับใช่ไหมพิกัดลับกรุงเทพ หรือเปล่า
ใช่พี่
สวยคมนะอันนี้ถือว่าคมนะขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ